สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่กำลังมีความคิดว่ากำลังหารถ เจ็ด ที่นั่งเป็นแนว เอส ยู วี ไว้ใช้งานสักหนึ่งคันรุ่นนี้นะครับ Chevrolet Captiva สองจุดศูนย์ ดีเซลมานำเสนอนะครับและต้องบอกเลยว่าที่สำคัญคือรุ่นนี้มันเป็นรถโฉมหน้าที่เป็น minor change ฟังก์ชัน on board ต่างๆพวงมาลัยคอนโซลฟังก์ชันต่างๆ มีการอัพเป็นเวอร์ชันของ minor change ให้หมดเรียบร้อยแล้วกันชนหน้ากระจังไฟต่างๆ เป็นรุ่นใหม่หมดแล้ว และที่สำคัญคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลที่เป็นระบบขับเคลื่อนสองล้อไอเพียงแค่เลขไมล์นะครับ เก้าหมื่นสี่พัน กิโลเมตรรายละเอียดรถนะครับจะเป็นอย่างไรมีอะไรน่าสนใจบ้างหากท่านกำลังชมหารถรุ่นนี้อยู่นะครับมาดูรายละเอียดพร้อมกันครับ วันนี้นะครับจะพามาชมรถยนต์เข้าใหม่ของทางร้านหนึ่งคันนะครับก็คือเจ้า Chevrolet Captiva นั่นเองนะครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่กำลังมีความคิดว่ากำลังหารถ เจ็ด ที่นั่งเป็นแนว เอส ยู วี ไว้ใช้งานสักหนึ่งคัน วันนี้นะครับผมมีรุ่นนี้นะครับ Chevrolet Captiva สองจุดศูนย์ ดีเซลมานำเสนอนะครับและต้องบอกเลยว่าที่สำคัญคือรุ่นนี้มันเป็นรถโฉมหน้าที่เป็น minor change ใหม่แล้วฟังก์ชัน on board ต่างๆพวงมาลัยคอนโซลฟังก์ชันต่างๆ มีการอัพเป็นเวอร์ชันของ minor change ให้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับรายละเอียดรถนะครับจะเป็นอย่างไรมีอะไรน่าสนใจบ้างหากท่านกำลังชมหารถรุ่นนี้อยู่นะครับมาดูรายละเอียดพร้อมกันครับ คันนี้นะครับเป็น Chevrolet Captiva ที่เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเป็นตัว minor change แล้วจะสังเกตเห็นได้ว่ากันชนหน้ากระจังไฟต่างๆ เป็นรุ่นใหม่หมดแล้วนะครับและที่สำคัญคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลที่เป็นระบบขับเคลื่อน สองล้อนะครับวิธีการดูเนี่ยครับดูนี่ ราวหลังคานะครับถ้าราวหลังคาเป็นสีดำสันนิษฐานไปเลยนะครับเฉพาะเชฟโรเลตนะครับไม่เกี่ยวกับยี่ห้ออื่นนะครับวงเล็บต้องเป็นเฉพาะ Chevrolet Captiva นะครับสีดำเนี่ยขับเคลื่อนสองล้อถ้าราวหลังคาเป็นสีอย่างนั้นบอลๆอย่างนั้นนะก็จะเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนั่นเองคันนี้ต้องบอกเลยว่าถ้าท่านเป็นคนที่กำลังหารถ เอส ยู วี เครื่องยนต์ดีเซลมีงบอยู่ประมาณสักสามแสนกว่าบาทอย่างนี้เป็นต้นและคันนี้นะตอบโจทย์ท่านได้แน่นอนคันนี้เป็นรถมือเดียวออกป้ายแดงซื้อเงินสดมาเลยนะครับคันนี้เลขไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่น กว่ากิโลเมตรเองด้วยถ้าถามผมว่าขับสองขับสี่เล่นอะไรดีผมตอบแบบนี้นะครับเล่นได้หมดทั้งขับสองและขับสี่อยู่ที่ลักษณะการใช้งานนะครับขับสี่ก็จะเป็นขับสี่แบบ full time นะครับเวลาการ maintenance ขับเคลื่อนสองล้อกับเคลื่อนสี่ล้อแตกต่างกัน character ของรถรุ่นประมาณนี้ Chevrolet Captiva ไม่ว่าจะเป็นโฉมหนึ่งโฉมสี่ร้อยโฉมสองโฉมสี่ร้อยสี่สิบโฉมสามก็คือเป็นตัว minor change ตัวนี้นะครับไอ้ที่มันเป็น New Captiva เครื่องยนต์ พันห้าร้อย อันนี้ไม่นับว่าเป็น Captiva นะครับจะไม่ใช่แนว เอส ยู วี แล้วนะขับเคลื่อนสองล้อและขับเคลื่อนสี่ล้อการขับขี่แตกต่างกันนะครับขับเคลื่อนสี่ล้อย่อมดีกว่าอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นมันต้องแลกมากับการดูแลและบำรุงรักษาและ maintenance อย่างแน่นอนนะครับขับสองก็จบปัญหาเรื่องของเพือกเฟืองท้ายเพลาท้ายต่างๆไปได้เพราะมันจะเป็นรุ่นที่ character ที่มีปัญหาที่ผมอธิบายให้ฟังว่ามันมีปัญหาอย่างไรคันนี้นะครับเป็นรถขับเคลื่อนสองล้อเปิดมาภายในจะเป็นสีดำหากท่านดูอยู่เปรียบเทียบอยู่แล้วกำลังสงสัยว่าเอ๊ะดูรถหลายๆคันทำไมบางคันภายในดำบ้างบางคันภายในสีเทาบ้างนะครับถ้าเป็นสีเทานะครับเคลื่อนสี่ล้อสันนิษฐานได้ตามที่ผมบอกได้เลยนะครับ ถ้าเป็นสีดำขับเคลื่อนสองล้ออย่างแน่นอนนะครับประมาณนี้เบาะหน้าและเบาะหลังนะครับอยู่ในสภาพที่สวยงามแล้วก็เรียบร้อยที่สำคัญคันนี้มันเป็นรถมือเดียว เวลาที่เราเลือกแล้วก็คัดรถพวกนี้เข้ามาในร้านในสต็อกนะครับต้องบอกเลยว่าถ้าท่านดูคลิปผมอยู่เนี่ยและท่านจบคลิปนี้ดูเสร็จแล้วลองไปดูในช่องผมดูคลิปอื่นๆก็จะเห็นว่าผมขายไอ้เจ้าตัวเนี้ยมาหลายปีมากแล้วนะครับแล้วก็ประมาณนึงพอมีรถจำนวนหนึ่งนะครับไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่แต่ก็พอมีขายพอหลากหลายให้ความรู้ได้นะครับอ่ะมาดูกันต่อคอนโซลหน้านะครับสำหรับตัว Minor Change เนี่ยจะแตกต่างนะครับคอนโซลกลางพวงมาลัยหน้าจอนะครับแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆจะแตกต่างกับเจ้า สี่ร้อยสี่สิบ ที่เป็นตัวโฉมก่อน Minor Change อันนี้นะครับเป็นรถจดทะเบียนปี สองพันสิบเจ็ด โมเดลคศปี สองพันสิบหก ข้อเสียของ Chevrolet Captiva มีอยู่ สอง เรื่องนะครับหนึ่งคือต้องซื้อเงินสดณตอนที่ซื้อขายกันนะแต่ถ้าเกิดท่านซื้อขายแล้วครอบครองแล้วเกิน สาม เดือนท่านจะไปจำนำไปเงินติดล้อไปสีสวัสดิ์อันนั้นก็สามารถทำได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ไฟแนนซ์ไม่ได้รับจับนะครับข้อที่สองก็คือถ้าหากว่าท่านรู้ วิธีการซ่อมหรือถ้าท่านไม่รู้ท่านศึกษาข้อมูลก่อนว่าในขับมันมีอู่ซ่อมเยอะแยะมากมายเดี๋ยวถ้าเกิดสนใจจะเป็นเจ้าของรถคันนี้เดี๋ยวหลังไมค์คุยกันนะครับว่าจังหวัดที่ท่านอยู่นะครับมีศูนย์ไหมมีอู่ซ่อมที่ไหนบ้างเดี๋ยวผมมีรายละเอียด list อยู่นะครับเดี๋ยวผมจะส่งให้นะครับนะถ้าสนใจนะครับคันนี้นะ add ไลน์รายละเอียดกันนะครับ ไอ ดี ไลน์ ที ที สามสอง เอฟ ซี นะครับไปคุยกันต่อตรงนั้นได้เลยนะครับอ่ะมาดูนะครับผ้าหลังคาต่างๆให้ต้องดูด้วยนะครับเพราะรถพวกนี้เวลาที่เราซื้อเนี่ยเนื่องจากอายุมันได้นะครับหมายความว่ารถสมัยนี้เวลาที่เราทำเนี่ยเจ็ดปีห้าปีเจ็ดปีผ้าหลังคาก็จะเริ่มร่วงและกาวที่มันติดกับฟองน้ำเหมือนมันโดนความร้อนแล้วมันเสื่อมสภาพนะครับประมาณนี้ดูด้านท้ายกันบ้างรถนะครับเจ็ดที่นั่ง นะครับแล้วก็เบาะสองที่นั่งหลังก็สามารถพับเก็บได้แบบนี้ เวลาที่เราเปิดฝาท้ายมาดูอะไรบ้างใช้แบบนี้ดูอะไรบ้างนะครับดูเรื่องของ body อย่างคันนี้ผมการันตีให้นะครับหากท่านผู้ชมดูอยู่สนใจนะครับแบบบังเอิญดูรถไม่เป็นนะครับแล้วอยากจะพาช่างมาดูช่างก็ไม่ว่างคนที่จะมาดูรถให้ก็ไม่มีอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเดินทางหรือไม่สะดวกให้ใครมาดูรถให้ได้ทางร้านเราการันตีให้แบบนี้หรือถ้าท่านสะดวกหรือถ้าท่านมีช่างเราก็การันตีให้นะครับเราการันตีว่าหนึ่งไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อไม่มีน้ำท่วมสามารถโอนได้ทุกขนส่งทั่วประเทศไทยนะครับแล้วก็เป็นรถเป็นรถคันนี้นะครับเป็นรถเจ้าของเดียวเลขไมล์แท้อย่างแน่นอนเราการันตีให้นะครับหากพบเจอว่าชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมไมล์ไม่แท้รถหลายมือมาก่อนเนี่ยเรายินดีซื้อคืนเต็มจำนวนราคาที่ท่านผู้ชมซื้อไปนะครับเพื่อให้ท่านสบายใจนะครับร้านของเรานะครับชื่อว่าร้านสามสิบสอง Autocar นะครับอยู่ถนนเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่เก้าซอยสามสิบเก้านะครับท่านเจอซอยสามสิบเก้าเข้าซอยมาประมาณสักสิบห้าเมตรก็จะเจอร้านของเรานะครับหาไม่ยากนะหรือถ้ากลัวมาไม่ถูก add ไลน์นะครับไปได้ที่ ไอ ดี ไลน์ ที ที สามสอง เอฟ ซี นะครับและเดี๋ยวมีแอดมินจะส่ง location ให้นะครับนะก็ฝากไว้นะครับสำหรับที่ดูแล้วสนใจอ่ะมาดูรายละเอียดกันต่อ เวลาที่เราดูรถเปิดฝาท้ายขึ้นมาแล้วนะครับพวก back light เนี่ยเราดูหมดอันนี้ผมเรียกว่า back light ซ้ายขวา พลาสติกมันนั่นเอง มันบอกอะไร มันบอกถึงว่ารถคันนี้มีการขนของ มีการใช้อย่างรักษาหรือไม่รักษาบางคันเปิดมาแม็กอะไรพวกพลาสติกเนี่ยเป็นรอยเต็มเลยดูด้วยนะครับ อันนี้ถ้าไม่ต้องใช้ประสบการณ์ท่านใช้สายตาตัวท่านเองดูเลยนะครับ ทั้งซ้ายและขวาผ้าหลังคาเมื่อกี้ที่บอกก็ใช้สายตาตัวเองดูได้เลยนะครับ ส่วนเรื่อง body เราการันตีให้ไม่ต้องห่วงนั้นไหนก็เปิดฝาท้ายมาแล้วเผื่อไม่ชอบสีขาวอยากได้สีอื่นนะครับ ดูน็อตนะ น็อตฝาท้ายเป็นน็อตเดิมซีลตะเข็บซีลตะเข็บเดิมนะครับเนื้อมันจะเนียนเป็นอาร์คพวกฝาท้ายอยู่ค่อนข้างครบนะครับสำหรับคันนี้นะอ่ะมาดูยางอะไหล่และเครื่องมืออยู่ตำแหน่งนี้ที่ถอดล้อต่างๆอยู่ตำแหน่งด้านนี้นะครับ ที่ขันยางอะไหล่ลงตรงนี้ต้อง เอาไขควงงัดขึ้นปุ๊บก็จะใช้ตัวคลายล้อหมุนนะครับและที่สำคัญคันนี้นะครับหากซื้อรถกับเราทุกคันนะครับไม่ต้องห่วงอย่างรถคันนี้เราทำการสปาช่วงล่างมาให้แล้วร้านของเรามีบริการรับสปาช่วงล่างรถยนต์ทั่วไปอยู่แล้วนะครับคันนี้เราสปาให้คอร์สแบบนี้เราทำให้อยู่ที่ประมาณ เก้าพันห้าร้อย บาทเรียบร้อยแล้วนะครับท่านมาถึงท่านก้มดูล่างได้ก่อนเพื่อนเลยนะสิ่งที่เราทำให้นะครับเราสปาภายในให้เราสปาภายนอกช่วงล่างเราก็สปาให้ผมเชื่อว่าถ้าผมไม่บอกท่านจะไม่ได้สังเกตไม่เคยก้มดูว่าช่วงล่างรถที่ท่านซื้อมา ผุหรือไม่ผุเยิ้มน้ำมันหรือไม่เยิ้มน้ำมันนี่ไม่ต้องห่วงนะครับคันนี้เราเคลียร์เราก็ดูให้เรียบร้อยหมดแล้วและที่สำคัญนะครับคันนี้ ถ้าเราซื้อ Captiva ต้องรู้เรื่องเมื่อกี้ที่พูดค้างกันไว้ระบบกล่อง เอ บี เอส ของเขานะครับ ถ้าเราไปดูรถแล้วไฟ เอ บี เอส ขึ้นประมาณ หกเจ็ด ดวงนะครับขึ้นโชว์ขับกลับไปสักพักหนึ่งดับหรือหรือหลายๆวันโชว์อีกสันนิษฐานได้เบื้องต้นได้เลยว่าเป็นเรื่องของกล่องหรือตัวเซ็นเซอร์ เอ บี เอส อย่างแน่นอนมันจะโชว์อาการนี้นะครับคันนี้ตอนที่เราไปซื้อมามีอาการโชว์นะครับเราทำการ service ให้เรียบร้อยแล้วนะครับเปลี่ยนกล่องให้ใหม่นะครับหมื่นกว่าบาทเราทำให้เรียบร้อยแล้วสำหรับคันนี้ถ้าท่านจะเป็นเจ้าของรถคันนี้เรื่องของระบบ เอ บี เอส ท่านตัดไปได้เลยนะครับพวกกล่อง เอ บี เอส เราทำ service มาให้แล้วที่อู่เฉพาะทางเชฟโรเลตแถวๆนาคนิวาสนั่นเองรถนะครับต้องบอกว่าคันนี้ซื้อไปทำอะไรบ้างผมบอกได้เลยว่าคันนี้ยางมันย่อมหมายถึงว่าผมแนะนำให้เปลี่ยนยางเพราะผมรู้สึกขับแล้วยางมันดัง มันเสียงมันเข้าหูนะครับวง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 อยู่นะครับเพราะว่ายางดอกมันจะค่อนข้างแข็งนะครับยางมันเป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็จริงนะครับแต่เนื่องจากว่ายางดอกยางมันมันหนามันไม่มันไม่มันไม่ละเอียดพอมันไม่ละเอียดเสร็จปุ๊บเวลาที่เราขับ เสียงมันก็จะมีเสียงเข้าครับสำหรับคันนี้เอาไปทำอะไรบ้างเปลี่ยนยางสักหนึ่งชุดก็ถือว่าจบเลยสำหรับคันนี้ขับขี่ต่างๆดีช่วงล่างดีทุกอย่างเราทดสอบให้หมดเรียบร้อยแล้วขับเคลื่อนสี่ล้อดีกว่าไหมดีกว่าอยู่แล้วถ้าเราขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับแต่ต้องรู้ว่าในจุด maintenance ของมันนะถ้าขับเคลื่อนสี่ล้อมันก็จะมีปัญหาในส่วนของว่า เจ้าของเก่าทราบไหมว่ารถตัวเองขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ full time นะครับ Captiva all wheel drive นะครับขับเคลื่อนสี่ล้อเวลาที่ไปตรวจตรอขับสองกับขับสี่วิธีการตรวจของตรอไม่เหมือนกันนะครับท่านต้องแจ้งคนที่เจ้าหน้าที่ที่ตรวจตรอด้วยนะครับเพราะว่าเขาไม่ทราบนะครับว่ามันขับเคลื่อนสี่ล้อหรือขับเคลื่อนสองล้อไม่แน่ใจว่าเวลาที่รถอายุครบเจ็ดปีแล้วต้องไปตรวจตรวจสภาพเอกชนเนี่ยนะครับตรอเนี่ยวิธีการขับตรวจของเขาเนี่ยถ้าบอกขับเคลื่อนสองล้อเขาก็เอาล้อเข้าไปลงเข้าไปที่ roller แล้วเขาก็ปั่นทดสอบแต่ถ้ามันเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อวิธีการตรวจก็จะแตกต่างกันนะครับผมเคยสอบถามกับทางเจ้าหน้าที่ตรอว่าทราบไหม ว่ารถขับเคลื่อนสี่ล้อกับสองล้อตรวจไม่เหมือนกันเขาบอกเขาทราบต้องแจ้งเขานะครับฝากไว้นะครับถ้าจะเล่นรถขับเคลื่อนสี่ล้อมันจะต้องแจ้งให้กับเจ้าหน้าที่ตรอทราบด้วยว่ารถของเราเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ all wheel drive นะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าไม่แจ้งอันนี้สันนิษฐานโดยส่วนตัวตัวเองที่เฟืองท้ายรถมันชอบพังกันในระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเวลาที่เราเลี้ยวสุดปุ๊บมันจะมีเสียงตึ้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 งย้อนเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาในระบบขับเคลื่อนสี่ล้อถ้าท่านจะดูท่านทดสอบดูนะครับถ้ามันมีเสียงตึ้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 งก็คือท่านเตรียมเงินในกระเป๋าไว้ได้เลยนะครับในการ service เฟืองท้ายนะครับเพราะว่ามันน่าจะลาจากโลกใบนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะผมยังไม่เจอข้อมูลว่าซ่อมได้นะครับส่วนใหญ่ที่ไปกันก็คือช่างจับเปลี่ยนเลย นะครับก็ สองหมื่น กว่าบาทนะครับในลักษณะของส่วนของเฟืองที่มันเสียหายนะครับหรือถ้าใช้เป็นมือสองก็เราก็ไม่ทราบอีกว่าชิ้นส่วนที่ถอดมานะไปปั่นแบบไหนมาหรือว่ามันมันดังหรือเปล่าเราก็แต่ราคามันก็ถัวกันครึ่งๆก็เป็นความรู้ที่แชร์เอาไว้ให้แบบนี้ละกันนะครับนะสำหรับขับเคลื่อนสองล้อและขับเคลื่อนสี่ล้อถ้าท่านผู้ชมจะตัดสินใจแล้วแต่เลยครับถ้าท่านสนใจกับสี่ในงบที่บอกว่าโอเคถ้ามีการเปลี่ยนเฟืองท้ายมาแล้วไปเจอคันนั้นเปลี่ยนเฟืองท้ายมาแล้วมีบิลไปเสร็จให้ดูและทดสอบแล้วมันไม่ดังเนี่ยก็เล่นได้นะครับประมาณนี้นะครับนะอัตราการกินน้ำมันก็ไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่แต่ถ้าอยากไม่อยากวุ่นวายอะไรใดๆขับง่ายๆ service ง่ายๆขับเคลื่อนสองล้อไปเลยครับจบๆนะอ่ะมาดูตรงนี้กันต่อดูเบาะนะรถมือเดียวนะสภาพที่มันไมล์เพียงแค่เลขไมล์นะครับ เก้าหมื่นสี่พัน กิโลเมตรตอนนี้ต้องบอกว่าพอมันเป็นโฉมนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับผมขับผมรู้สึกว่ายางมันแข็งนะครับลมยางผมเลยลดลมยางมาอยู่แค่สามสิบ พอลดลมยางมาที่สามสิบเสร็จปุ๊บมันจะเจอปัญหาตรงที่ว่าตอนแรกมันไม่โชว์หรอกพอเราผมลดลมยางปุ๊บมันบอกว่าลมยางอ่อนเลยมันต้องเติมประมาณสักสามสิบสองถึงสามสิบห้านะครับแต่ผมเติมแค่สามสิบมันเลยอ่อนสำหรับรุ่นนี้นะครับท่านผู้ชมท่านใดที่ดูนะครับหรือกำลังเล็งหาแล้วมันเป็นรุ่นใหม่แบบนี้นะครับต้องบอกเลยว่าถ้าในกรณีที่ท่านจะ หาเลขไมล์มันอยู่ตรงไหนเข็มเลขไมล์นะครับมันมาดูตรงนี้นะครับนี่แผง onboard ชุดนี้นะครับจะเป็นแผง onboard ของหน้าปัดนะครับจะเป็นเฉพาะรุ่น Minor Change รุ่นใหม่นะครับตัวสุดท้ายที่เป็น เอส ยู วี นะครับกดตรงนี้พอเรากดไปหนึ่งทีมันก็จะเปลี่ยนฟังก์ชันนะครับเห็นไหมก็จะกลับมาเป็นทิป เลขไมล์นะครับ เก้าหมื่นสี่พัน กิโลเมตร trip A trip B นะครับมันก็สามารถเซตได้ตามระยะทางเพราะคอมพิวเตอร์ onboard มาอยู่ในชุดนี้แผงชุดนี้ทั้งหมดนะประมาณนี้เผื่อบางท่านไม่ทราบว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับสำหรับ Chevrolet Captiva นั่นเองนะครับนะอ่ะเรามาดูไหนๆก็ดูเรื่อง เลขไมล์แล้วมาดูห้องเครื่องกันต่อภาษีหกเก้าให้เรียบร้อยแล้วดูห้องเครื่อง ดูสติกเกอร์ ครบน็อตเดิมๆครบซีลฝากระโปรงต่างๆครบๆให้แบบนี้เลยนะครับนี่รถสวยรถเดิมห้องเครื่องไม่มีเยิ้มนะครับผมบอกเลยว่าเรานะครับเราทำรถให้แต่ละคันนะครับคือเนื่องจากร้านเราเปิดบริการรับสปารถให้กับลูกค้าอยู่แล้วหากท่านดูคลิปนี้อยู่แล้วปรากฏว่า ไม่ถูกใจสีท่านไปซื้ออีกคันนึงมาแต่อยากหาที่สปาที่ทำที่ทำความสะอาดช่วงล่างห้องเครื่องภายในอะไรต่างๆแวะมาหาเราได้เลยนะครับเรามีบริการให้อยู่แล้วนะครับคอร์สพวกนี้เราทำให้เป็นหมื่นนะครับนะแต่เราทำให้กับรถที่เราจำหน่ายทุกคันอยู่แล้วช่วงลงช่วงล่างเราล้างให้หมดเชื่อได้เลยว่าไม่มีที่ไหนหรือถ้าท่านจะไปซื้อรถที่ไหนช่วงล่างน่าจะไม่ได้เคลียร์ให้แบบนี้ รถเนี่ยเวลาที่เราจะซื้อสักหนึ่งคันผมเชื่อเหลือเกินโดยส่วนตัวนะครับบอกว่าถ้าเราจะไปซื้อรถมือสองตัวผมเองเนี่ยแล้วผมจะต้องไปจ่ายเงินหลักแสนเนี่ยแล้วถ้าเขาทำมาให้ผมทั้งห้องเครื่องภายในภายนอกช่วงล่างผมจะรู้สึก happy มากนอกจากเราจะดูสภาพรถแล้วคันนี้มาดูก้มดูช่วงล่างได้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะฝากไปด้วยนะครับผมลองเอาคันนี้ไว้ประกอบการตัดสินใจดูได้นะครับหรือถ้าสนใจคันนี้อยากมาดูรายละเอียดรถตัวจริงแนะนำมาเลยได้ที่ร้านเลยนะครับ add ไลน์นะครับที่ ไอ ดี ไลน์ ที ที สามสอง เอส ซี เดี๋ยวทีมงานส่ง location ให้นะครับวันนี้นะครับคันนี้ราคาอาจจะบอกได้แค่ว่า สามแสน กว่าบาทนะครับแต่ยังลงตัวเลขให้ได้ไม่ชัดเจนก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับรถเพิ่งเข้ามานะครับแล้วบัญชียังไม่ได้สรุปต้นทุนให้นะครับเลยยังไม่ได้ตั้งราคาเชื่อว่าวันที่ท่านผู้ชมเห็นคลิปเนี้ยวันนี้เราถ่ายวันหยุดด้วยเห็นคลิปเนี้ยโพสต์ลงไปนะราคาออกเรียบร้อยแล้วนะครับ add ไลน์มาสอบถามก็ได้ครับหรือใจร้อนอยากจะโทรก็สามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า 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 เจ็ด แปด เจ็ด เก้า หก สอง นะครับมัน สามแสน กว่าบาทนะครับประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวผมแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับนะคันนี้ทำอะไรบ้างบอกเลยว่ามีอย่างเดียวคือเปลี่ยนยางสักชุดหนึ่งก็ใช้ได้แล้วนะครับ เอ บี เอส Service ให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งรถนะครับทุกคันของทางร้านที่เราขายจำหน่ายอยู่นะครับน้ำมันเครื่องของเหลวเราจะไม่ได้เปลี่ยนให้นะครับเราต้องการให้ลูกค้าไปใส่น้ำมันเครื่องเกรดที่มันดีๆคุณสามารถไป reset เริ่มต้นได้เลยนะครับไปถึงคุณก็ยกรถให้ช่างเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรต่างๆได้เลยนะครับแล้วคุณก็จดระยะเลขระยะทางบันทึกไว้ได้เลยนะครับว่าเปลี่ยนครั้งต่อไปเท่าไหร่นะครับหรือถ้าสนใจอยากปรึกษาเรื่องอู่ซ่อม ว่าแถวๆนั้นจะมีไหมนะครับเดี๋ยว add ไลน์มาคุยกันหลังไมค์ได้นะครับ Chevrolet Captiva คันนี้ก็ต้องฝากไว้นะครับแล้วเดี๋ยวเผื่อท่านใดสนใจนะครับโทรสอบถามหรือ add ไลน์คุยกันต่อนะครับสำหรับคลิปนะครับคันนี้นะครับเป็นรถจดทะเบียนปี สองพันสิบเจ็ด คศปี สองพันสิบหก นะครับเป็นรถมือเดียวอยากเล่มทะเบียนผมมีให้นะครับแต่เนื่องจากมันเป็นคลิปเอกสารข้อมูลส่วนตัวมันผิดเงื่อนไขของ พี ดี พี เอ มันจะไม่สามารถเอามาพูดรายละเอียดในนี้ได้นะครับจำเป็นจะต้องแยกคลิปออกไปนะครับเป็นในส่วนของเล่มทะเบียนผมถ่ายเล่มทะเบียนแล้วก็คุยเรื่องรายละเอียดว่าหน้านั้นมีอะไรบ้างสำหรับท่านใดที่สนใจก็ add ไลน์ไปนะครับเดี๋ยวจะมีแอดมินจัดส่งคลิปเอกสารของรถคันนี้ให้ชมนะครับผมนะสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่อุตส่าห์ฟังผมโม้จนจบคลิปเลยนะครับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปถัดไป สวัสดีครับ